<coughs> โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 571 นะครับ ID หลักของผมเองนะครับ มาก่อนเลยมีคนถามนะครับว่าทำไมผมไม่กดรับนะครับเพราะว่ามันกดไม่ได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมาID เนี่ยผมเริ่มเล่นมาจากทีม3นะครับเล่นแค่3ตัวนะครับและตอนเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องการเห็นไหมเนี่ยอัพเลเวลขุนพล ที่ออกทัพ3ตัวถึงเลเวล25เนี่ยแล้วผมดันเล่นเป็นตัวทองก่อนนะครับตัวทองเนี่ยมันไม่มีเลเวลนะครับเห็นไหมตัวทองไม่มีเลเวลนะครับ ถ้าจะมีเลเวลก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นตัวส้มนะครับเห็นไหมมันมีเลเวล 120/120 นะครับเพราะนั้น ผมมีเลเวลแค่2อันเองครับก็เลยกดรับไม่ได้ซึ่งผมไม่จำเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่าของที่ได้รับมาก็เป็นของที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับไม่ต้องการเลยครับเพราะนั้น มันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้ผมก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ต่อครับผม หลังจากนี้ครับติดกิจฐานประชิดเมืองนี่วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิม เข้ามาสู่ที่ชุมนุมศึกชุมนุมประลองแล้วก็ของผมเนี่ยไม่ได้ติดอันดับนะครับไม่ได้ติดอันดับ1ใน300เลยเพราะว่าพลังรบของผมเห็นไหมต่างกันนิดเดียวแต่ว่าผมก็คงไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเห็นไหมว่า อย่างน้อยเนี่ยต้องเล่นตัวทองนะหรือว่าเนี่ย หรือบางคนก็อัพ มีตัวแดงหลายตัวอยู่ตัวแดง2ตัวนะแต่ว่าอัพตัวแดงเข้าไปอย่างเงี้ยของเรายังมีทรัพยากรไม่พอนะครับเพราะนั้นนี่เราก็เลยไม่ได้ติดอันดับ1ใน300ซึ่งมันก็จะมีรางวัลอยู่ถ้า1ใน300ก็จะได้ของพวกนี้พวกนี้นี่ของพวกนี้ ของพวกนี้ซึ่งผมสำหรับผมมองว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับผมก็เลยไม่ได้เอานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นไปก็คือของรางวัลในกิจนี้ที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้ครับ เนี่ย ใบแปลงร่างโฉมเงาเตียวเซียนใบแปลงร่างยอดไวชนตีมหวยนะครับมันเป็น ใบแปลงร่างของตัวก๊กฮั่นนะครับคือของดีถือว่าของดีมากนะครับก็มันได้ สุดๆเนี่ยคืออันดับ1ใน10เนี่ยมันก็ได้เป็นกล่องมาเลย1อันนะครับแต่ถ้าอันดับต่ำลงมาก็คือ1ใน100แล้วกันก็จะเก็บสะสมทีละ40เศษเนี่ย4รอบก็จะได้แต่ว่าผมดูแล้วก็คือเนี่ยก็ต้องเติมเพื่อนๆดูอันดับ1ใน100อ่ะ ก็คือถ้าอันดับ238นี่ก็เป็นตัว โอ้ โอ้จูล่ง โอเคขั้น3ขั้น3ขั้น3หลายตัวเลยนะโอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจนะเพื่อนๆลองไปดูตามกันได้นะครับทีมนี้นะครับไม่ได้ใช้ตัวเยอะมากนะครับแต่ว่านี่ อัพขั้น3อัพขั้น3มาเยอะเลยนะ หรือไม่ก็อะไรต่างๆแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็อย่าลืมมากด บุกตีดูได้นะครับแต่ผมคงไม่ได้กดให้ดูนะครับไม่มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่ผมจะต้องการ จากกิจนี้ก็คือตรงนี้ครับ นี่ครับร้านค้าตรงนี้เห็นไหมผมสะสมมาเนี่ยจาก400กว่าไป700กว่าแล้วนะครับ792เห็นไหมว่าได้เยอะมากนะครับเพราะนั้นผมเพียงพอที่จะซื้อมีครบ600แล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยได้ฟ้าลิขิตเตียวก๊กเพื่อนๆแลกฟ้าลิขิตเตียวก๊กมานะแต่ผมได้แล้วผมมีแล้วนะครับเพราะนั้นผมจะไม่แลกและผมมีหลีจื้ออยู่1ตัวแล้วนะครับ แต่ผมยังขาดขนนกทองอลามนะครับเป็นอาวุธของหลีจื้อเห็นไหมเนี่ยครับ เพราะนั้นผมจะกดมาเลยครับกดโบ๊ะขึ้นมาแล้วครับ1อันโบ๊ะเรียบร้อยครับได้หลีจื้อมาแล้วนะครับและเดี๋ยวผมจะมารีวิวหลีจื้อกันนะ หลีจื้อนี่ผมจะใส่ให้นี่ครับแทนฮั่นอูตี้เลยครับหลีจื้อนะครับลองเปลี่ยนดูครับนี่ ฮั่นอูตี้นะถ้าผมเปลี่ยนโบ๊ะออกมานี่ เดี๋ยวนะ เราไม่มีหลีจื้อเหรอ อ๋อผมใส่หลีจื้อให้ตัวอื่นอยู่นี่หลีจื้อให้ตัวนี้อยู่นะผมถอด ผมเปลี่ยน นี่ลงทับเป็นเอาออกทับเลยครับแล้วก็ผมจะเอานี่ครับ หลิวหลิงนะครับใส่หลีจื้อแทนมาดูฮั่นอูตี้ก่อนฮั่นอูตี้เนี่ย วิธีการที่ได้ฮั่นอูตี้ขั้น3เนี่ยขั้น3คือตรงนี้นะครับนี่ขุนพลได้รับโบนัส damage แล้วก็โบนัสรักษาเนี่ยเห็นไหม damage cri อีก 48% นะครับแล้วก็ damage เนี่ย 25% นะครับ ก็ถือว่าดีแต่ว่า ยังไม่เหมาะสมกับทีมตัวหลิวหลิงนะครับเพราะว่าหลิวหลิงของเราเนี่ย ต้องบอกว่าหลิวหลิงของเราเนี่ยเน้นเล่น damage ทางอ้อมนะครับจากตรงนี้ครับจากยากที่จะต่อกรนะครับมันจะเอาเปอร์เซ็นต์โอกาสคีออกไปนะครับเพราะนั้นผมก็จะแทบจะไม่ได้คีแล้วนะครับไม่ได้คีเลยนะครับแล้วก็หลิวหลิงของผมใช้ถุงแพรตรงนี้ด้วยนะครับ ถุงแพรตรงนี้ ผมให้ดู นี่ครับถอยเพื่อบุกนะครับ damage โดยตรงจะไม่เกิด critical อีกนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น damage ทางอ้อมแทนนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เหมาะกับหลิวหลิงของผมเนี่ย ก็คือ นี่ ขุนพลตรงนี้ครับผมจะเปลี่ยนเลยครับผมเอาหลีจื้อมาครับ หลีจื้อมาเลยครับแล้วก็นี่ครับหลีจื้อถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมว่า ถ้าเป็นขั้นที่3อ่ะขั้นคือมันจะดีตรงขั้นที่3นะเพราะว่าขั้น1ขั้น2เนี่ยเห็นไหมลบ เริ่มต้นจะลดหลบหลีกของเป้าหมายลง 40% หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยถ้าไปขั้น3เนี่ยคือหลังจากที่ขุนพลคุ้มครองโจมตีเป้าหมายที่ติดสังหารน่ะเนี่ยครับ ที่ติดสังหารก็คือเนี่ยครับ หลังจากโจมตีเป้าหมายจะได้รับ mark สังหารเนี่ยแล้วก็หลังจากที่ขุนพลเป้าหมายติดสังหารเนี่ย โดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม damage ทางอ้อมให้กับพลังโจมตีของคุณเองอีกนะครับ เนี่ยครับเพราะนั้น damage ทางเราเน้น damage ทางอ้อมอยู่แล้วครับเพราะนั้นหลีจื้อเนี่ยจะเหมาะมากแล้วจะไปขั้น3ได้ยังไงครับเพื่อนๆนี่คือขั้น1นะครับตัวธรรมดานะครับขั้น2คือใส่นี่ครับใส่ไอ้ผมที่ผมกดมาเมื่อกี้แหละเนี่ยครับ อาวุธยอดขุนพลขนทกนกทองอลามที่ผมเพิ่งกดมาเนี่ยครับใส่เข้าไปแล้วเป็นขั้น2แล้วนะครับ แล้วขั้น3คือต้องใส่ตัวพวกนี้ครับอ้าวใส่ไปครับเรามีหานซีนไหมมีไหม ไม่มีหรอ เดี๋ยวขอดูซิ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมนี่เพื่อนๆจำไว้นะหานซีน จางเหลียงอาเคอร์หานซีนจางเหลียงอาเคอร์ผมดองเอาไว้อยู่แล้วครับนี่อยู่ในนี้ครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ยอดขุนพลนะครับเพราะว่าผมดองซื้อมาดองเอาไว้นะครับจากกิจกรรม ดอกไม้ไฟนะครับเพราะนั้นผมเอาเลยหานซีนนี่หานซีนมาก่อน1อันแล้วก็อาวุธของหานซีนขอดูซิหานซีนใช่ โบะขึ้นมาแล้วก็ใช้ตัวอะไรอีกจางเหลียง ผมลืมผมต้องไปดูใหม่นะเพื่อนๆต้องดูอย่างรัดกุมนะไม่งั้นเดี๋ยวพลาดนะครับอาหารซีนเห็นไหมมี1ทับ1แล้วเพิ่มเข้าไปเลยครับ ขาอะไรจางเหลียงนะจางเหลียงแล้วก็อาเคอร์จางเหลียงกับอาเคอร์เอาไปกดครับไปกดเลย โบ จางเหลียง โบอ้าวนี่ครับคุณโอเคของจางเหลียงนะอ้าวกดไปแล้วก็อาเคอร์ตัวนี้ มา แล้วก็ สง่างามของอาเคอร์ไหมของอาเคอร์ไปครับกดครับ น่าจะมีครบแล้วไปครับจะไปขั้นที่3แล้วนะขั้นที่3ต้องนี่ต้องใส่ตัวนี้ให้ครบนะใส่ปุ๊บ ครบปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นขั้นที่3พอดีเห็นไหม เปลี่ยนขั้นที่3ทันทีนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆแล้วต่อไปตรงนี้ นี่ ตัวสมอี เราเปลี่ยนครับ เอาฮั่นอูตี้มาครับ ฮั่นอูตี้มาเลย แล้วก็ที่เหลือก็ ขอดูซิ ตัวนี้ก็มีเยอะอยู่แล้วนะตัวหลีปูเว่ยลด damage ต่อเนื่องโอ้ก็จะถึกขึ้นนะแต่ว่าตัวนี้เราถึกอยู่แล้วเราจะไปใส่ตัวนี้แทนละกัน ใส่ไปเล่นๆนะ นี่ครับเพื่อนๆก็นี่ครับตัวที่เดี๋ยวเราจะมารีวิวคือริวหลิงนะเป็นตัว damage หลักนะครับ damage หลักอัดของทุกอย่างให้ริวหลิงนะครับแล้วก็ตัว damage รองก็คือตัวสูมาอี้งูแมวเซาของเรานะครับแล้วก็จัดทีมผมก็จะเอาหลิวหลิงไว้ข้างบนสุดเลยครับแล้วก็สูมาอี้งูแมวเซาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่กับ เตียวซุนหัวสองใจนะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ มา ลองตีดูเลยแล้วดูพลังรบของผมนะครับก็ขึ้นเยอะมากนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่า หลังจากใช้หลีซิ่วเนี่ยหลีจื้อเนี่ยจะโจมตีแรงขนาดไหนตอนนี้อันดับของผมขึ้นมาเป็นอันดับ8แล้วครับเพราะว่าพลังรบประมาณนี้อ้าวเดี๋ยวลองดูคนตีคนพลังน้อยๆเลยอันดับ14ไปดูเลยครับ มาครับ <coughs> มาเนี่ยครับเจอถงหยวนนะครับ แล้วเป็นไง มา ลุยครับ หลิวหลิงของเราเปิดก่อนครับเร็วกว่าครับตีมาปึ้งทีเนี่ยเห็นไหม damage ทางอ้อมทีเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับและติด mark อะไรสักอย่างด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามาครับตีต่อสมอิงแววเซาตีจนโอ้โหหายไปเลยว่ะตายไปแล้วนะครับ ตัวทงหยวนนะครับ ยังอยู่ครับ ปึ้งเข้ามามาต่อเลยครับเรามี damage หลักกับ damage รองอยู่2คนแล้วนะครับมา <coughs> มา ตีไปเรื่อยนั่นน่ะถงหยวน นั่นแหละครับตีโดนเขาทูไม่เป็นไรติดมาสายฟ้านะครับไม่มีอะไรแล้วก็นี่มา หลิวหลิงของเรา นี่ชุบมาครั้งที่2แล้ว ตีต่อครับผมโบขึ้นมาอันน่ะโหหายไปเลยนะครับโดน damage ทางอ้อมหายไปเลยแล้วก็หายจนตายไปเลยครับ คือแรงมากๆนะแรงมากๆ อืบ มานี่ก็จะประมาณนี้เลยแต่เมื่อกี้เห็นสมงเขาทูโดนแรงใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนมาใส่สมงเขาทูแทนอ่ะมา ตรงนี้นะ มาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเอาออกแล้วก็มาเอามาใส่นี่แทนนะครับนี่สมงเขาทูแทน มาปรับเปลี่ยนได้เสมอครับ แล้วก็ ตีต่อเลยครับตีต่อ มาเมื่อกี้14ใช่ไหม13มาตีเลยครับไล่ดูไปเรื่อยครับ มาทีมนี้มีหกแดงซูเซี่ยงบุญเอ๋งแล้วก็มีสุมาเอียนด้วย โอ้มายอดบริชนเตียวหุยมาครับลองตีดูเลยครับ ปึ้งนั่นนะครับหายที2ยก2คนเลยครับ แล้วก็ต่อครับผมตีต่อครับตีต่อไม่รอแล้วนะครับ โบ๊ะต่อนะครับ มาถงหยวนตีมา นี่สวนกลับมาสวนก็แรงเหมือนกันนะแล้วก็ต่อเลยครับต่อเลยครับจุมาอี้ตีต่อนะครับติดคลีแล้ว ติดคลีเอ้าติดคลีก็ตีต่อนะครับแต่ว่ายังติดโล่อยู่ ติดโล่อยู่กำจัดโล่ไปหนึ่งกำจัดโล่ยังไม่หายอีกแต่ว่ายังตีอยู่เรื่อยๆเลยนั่นแหละครับมาครับ ตีไปเรื่อยไม่หยุดนะครับสุมาอี้ก็ตีอยู่แต่ติดโล่อยู่แต่ติดโอ้โหทำเมททางอ้อมนะครับทำลายล้างอะไรสักอย่างนะครับ นี่แหละครับ มา อย่างแจ่มเลยเนี่ยตีแบบตีไปเรื่อยๆตีไม่หยุดสุมาอี้ก็ตีอยู่ตีผมว่าคอมโบนี้ลงตัวมากๆยังไงก็ชนะครับผมนั่นแหละครับมาต่อครับ มาเมื่อกี้ถ้าผมเห็น อสูรเทพของเรานะครับมี ไปเจอเหรอ ไปเจอหรือว่าผมจะไม่เอาไปเจอดีนะ ผมเอาไปเจอออกดีกว่าบางทีก็ไม่ดีนะครับแต่จะเอาอะไรมาลงดีล่ะก็มัจฉาเวจีมาเล่นๆมา มา มา เพราะว่าไปเจอเมื่อกี้บางทีผมว่าไม่จำเป็นนะต่อครับตีต่อเลย โบ๊ะ ตีที่13ไปแล้วตีคนที่12ครับท่านโน้ตคนนี้นี่ผมแพ้ประจำผมบอกเลยผมแพ้มากๆนะครับแต่ตอนนี้มาเขาเล่นเทพบูกดอูแล้วต้องมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแพ้ท่านโน้ตอ่ะพลังลบน้อยกว่าผมนะแต่ผมแพ้นะอ่ะมาลองดูกันครับครั้งนี้นี่หลิวหลิงเราตีก่อนครับตีมาโดนเทพบูกวนอูแต่ว่าติดหลบได้อยู่นะมาต่อครับ โบสวนกลับมาโอ้โหแรงมากแต่ว่าอึ๊บมาเขายังหลบอยู่เนี่ยแล้วก็ตีมารอบที่2ยังอยู่มายังสวนกลับมาอยู่ได้อยู่ปึ้งตุมาอี้ตีมาแล้วต้องให้หลิวหลิงนะครับตัว damage หลักตอนนี้เขาว่าตีโอ้โหโดนหลิวหลิงด้วยยังอยู่ครับมาต่อครับตีมาอุ้ยหลิวหลิงเรากำลังจะตายแล้วก็หลิวหลิงตายไปแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ย มาตัว damage หลักของเราตายไปแล้วนะ อันนี้เป็นการจัดทีมนะครับจัดทีมให้อยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าเราจัดตัว damage หลักให้อยู่ข้างหลังกวนอูก็จะตีไม่โดนเรานะครับแล้วก็จะตีแต่ข้างหน้าโดนเตียวหุยแทนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหม <coughs> คนนี้นี่เก่งมากๆนะเพื่อนๆก็ดูตามกันได้นะครับเพื่อนๆมายังแพ้อยู่ไม่เป็นไร เหลือคนไหนอีก มาที่11ครับ เพื่อนๆจะดูยากหน่อยนะเวลาเราใช้ตัวหลีจื้อนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น damage ทางอ้อมแบบ จัดเต็มไปเลยนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ย นี่ครับหลบหลีกลดน้อยลงนะครับหลบหลีกน้อยลงมา ต่อเลยครับ โบตีไปเลยครับโดนธงหยวนแล้วนะครับโดน damage ทางอ้อมไปตีธงหยวนอีกรอบที่2นะครับนั่นแหละครับหายไปเลยนะครับเพื่อนๆคนอื่นนี่หายไปแล้วนะครับก็ไปชุบมานะครับ มา ต่อเลยครับนี่มาสวนกลับมาอยู่นะครับหยานเจียนสับสิ่งของเรา มาตีมา โดนโล่ดูดซับ damage อยู่ มา นี่ครับตีก็โดนนั่นแหละครับโดนสวนกลับมาเหมือนกันนะแล้วก็เขาหายไปแล้วนะครับถึงชุบรอบที่2แล้วก็มาเราตีต่อสวนเขาโอ้โหสวนเข้าทูเขาหายไปแล้วนะนั่นแหละครับผม มา ลุยต่อครับเนี่ยครับตีโอ้เมื่อกี้สวนกลับมาแรงมากเลยเนี่ยหยานเจียสรรพสิ่งโอ้สวนแรงจริง แล้วก็ตีแล้วเนี่ย นะครับลดหลบหลีกของศัตรูนะครับทำให้ตีโดนนะครับ ปกติหยานเจียสรรพสิ่งจะตีไม่ค่อยแม่นนะครับ มาเนี่ยครับตีที่ลด damage ลดไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ตีจนตายไปเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอามานชนะไปได้มาครับต่อเลยครับ นี่ มาเลียวหลิงเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็มีตัว โอ้ถงหยวนด้วย มาครับมาลองดูครับหลิวหลิงตีมาปึ้งนี่ครับเขาเล่นสุมาอี้เหมือนกับเราเลยนะครับ มาต่อครับสุมาอี้ตีมาครับเราก็นี่ครับสวนกลับมานะครับแรงอยู่สุมาอี้เขาก็เกือบตายอยู่นะเอ้ามายิ่งตีเราก็ยิ่งสวนกลับไปนั่นแหละครับแล้วก็มาตีสุมาอี้เขาตายไปแล้วนะครับกลับมาหลิวหลิงเขากลับมาแล้วแล้วเราก็ตีต่อจนหลิวหลิงเขาตายไปเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับโอ้สุดยอดจริงๆ นั่นแหละ ถือว่าดีเลยแจ่มเลยนะครับโอ้ใช้ได้เลย ทีมของเรานะครับมาต่อเลยครับอันดับ9ครับฮีห้า มาโอ้ไทสูจู้นะครับ skin ใหม่นะครับอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็มีบุญเอ๋งด้วยมีลี่จูนะครับเอามาลองตีดูครับหลิวหลิงของเราเปิดก่อนเลยครับตี2ตัวแล้วก็หายไปนะครับไทสูจู้หายไปแล้วตายไปแล้วนะครับแล้วก็หลิวหลิงตีต่อนะครับนั่นนะครับจนเสิงโง่เขาทูนั้นหายไปเลยนะครับโอ้ไม่ติดมาสายฟ้าทะลุมาสายฟ้าออกไปเลยครับผมแล้วก็ตีมานะครับเหลือแต่โล่นะครับแต่ว่าโดน damage ทางอ้อมนะครับค่อยๆหายไปตีมาก็โดน damage ทางอ้อมหายไปอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ยน่าสนใจจริงๆนะครับตีมาเรื่อยๆนะครับจนตายหายชนะไปเลยโอ้ชนะง่ายมากนะครับมาต่อครับมาเราลองดูครับตีคนพลังเยอะกว่าเราแล้วครับคนพลังเยอะกว่านะครับโอ้มีหลิวหลิงนะครับมาขอลองดูหน่อยเถอะ ตอนนี้เราได้โจมตีก่อนหรือเปล่าปรากฏว่าเขาน่าจะได้โจมตีก่อนนะครับ เป็นไงครับ ปึ๊บเขาโจมตีก่อนว่ะอุ้ยเขาเร็วกว่าเราต้องอัพม้าต่อและมาต่อเลยครับ ปึ้งสุมาอี้ตีโอ้หายยกทีมนะครับยกเสกเลยนะครับ เกินโอ้มาตอนนี้เหลือเหลียงตีตอนนี้เราติด เซียนสุรานะครับสวนคืนกลับมานะครับหายไปแล้วนะครับแล้วก็มามีต่อมาชุบโควต้าชุบเขาหมดแล้วนะครับแล้วก็มาหลิวหลิงเราตีต่อนะครับนั่นหายไปอีก2เลยครับแล้วก็มา ต่อครับลุยต่อครับอย่างนี้ ปึ้งตีนะครับโอ้โหนะครับหยานจีสรรพสิ่งของเราตีแม่นมากนะครับแล้วก็หลิวหลิงเขาตีอุ้ยโอเคหลิวหลิงเรายังอยู่มาต้องเอาต่อครับต่อ โบ อืบมาหลิวหลิงเขาก็รออยู่เหมือนกันนะหลิวหลิงโอ้โหนั่นนะครับเขารอนะครับเซซุลาแต่หลิวหลิงเราตีไม่โดนหลิวหลิงเขาเลยว่าตีไม่เข้าทางหลิวหลิงเขาเลย มาหลิวหลิงตีโดนหลิวหลิงเขาหน่อยนะครับแต่ว่าเขายังก่อเยอะมากเลยจนเขาตายไปเลยนะโอ้โหเอาละครับผมอย่างนี้สบายครับสบายนะครับ อืบนะครับตีไปเรื่อยนะครับยังไงก็ชนะนะ ตีคนพลังเยอะกว่าได้แล้วว่ะอย่างชอบเลยมาตีครับมาลุยต่อครับ โอ้นี่ครับคนนี้ครับยอดบรชนเตียวหุยนะเป็นสายตีบ้านตีบอสเลยอ่ะอย่างนี้เราอาจจะน่าจะสู้ง่ายอยู่แต่ว่าต้องมาลองดูกันนะครับว่าจะพอได้ขนาดไหนแต่ว่านี่เขาเริ่มเปิดก่อนแล้วนะครับแล้วก็เราสวนกลับมานะครับ ตีสมอี้ตีอยู่ยังอยู่ครับ ตีต่อยังอยู่นะครับ มา ต่อเลย มาแล้วครับหลิวหลิงตีปึ้งโอ้โหหายไป2ตัวแล้วก็ชุบมาแล้วชุบมาแล้วนะครับแล้วก็มาตีกลับมาเอายังอยู่ครับ มาต่อเลยครับ เรายังมีหยานเจสสิ่งตีทีโอ้ตีใช้ได้อยู่แล้วก็หลิวหลิงตีมาเอาหายไปแล้ว2ตัวนะครับแล้วหลิวหลิงอ้าวไหลต่อตีไปครับหายไปอีก2แล้วก็หลิวหลิงตีเก็บงานให้นะครับหมดเลยนะครับใช้ได้อย่างชอบเลย มาตีต่อแล้วครับสุลต่านทั้งนั้นนะครับนี่มาสุลต่านทั้งนั้นตรงนี้ของยากแล้วเจอเทพบูกวนอูด้วยเทพบูกวนอูโหดมากและดูเขาวางตัวแทงไว้ข้างหน้านะครับ บอกเลยว่าสู้ยากนะสู้ยากอยู่แต่ว่า เราก็ต้องขอลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยว่าจะพอไหวไหมนะครับมาแล้วนี่เห็นไหมหลิวหลิงตี2ตัวหน้าเข้าแล้วโอ้โหสวยมากดันไปตี2ตัวหน้าอีก โดนเต็มๆเลยเอาละครับผมนะครับน่าจะสู้ยากตีเห็นไหมตีติดแค่2ตัวหน้าเท่านั้นเองอะไรครับเนี่ยแล้วทีนี้เทพบูกวนอูเขาได้เวลาสวนแล้วครับโดนเราโดนไปตีเดี๋ยวไปตีแค่2ตัวหน้าเนี่ยเทพบูกวนอูโหสวนทีปึ้งมายังอยู่แต่ว่ากวนอูเขาเอาต่อครับเราน่าจะไม่เหลือเอ้ายังอยู่ครับ มา โอ้โหตีมิดทั้งนั้นเลยครับแล้วก็มา หยานเจียสรรพสิ่งของเรา ตีเนี่ยครับสุลต่านคือตีแรงมากนะครับแล้วก็ถึกมากๆตีแทบไม่เข้าเลยครับแต่ว่าเอากุนอูเขาเก็บงานต่อโอ้โหเก็บต่อไม่รอแล้วนะจนหายไปแล้วนะครับโอ้ยื้อไม่ไหวจริงๆนะครับตัว damage หลักของเรา2ตัวหายไปแล้วนะครับสู้ไม่ไหวนะครับ มาเดี๋ยวปิดท้ายด้วยหน่อยขอดูท่านเดซี่หน่อยนะครับมาขอลองตีดูครับคนนี้เป็นไง เล่นถงหยวนกับกุยแกนะครับถงหยวนกับกุยแกมาลองดูกันครับว่ายังพอสู้ไหวไหมนะแต่ว่าของเขาแน่นมากแล้วพลังรบเขาสูงกว่าเราเยอะนะครับเยอะมากนะครับแล้วตีทีนึงโอ้โหนั่นนะครับลดไปเยอะมากนะครับ โบสมอี้เราตีไม่เข้าเลยลดทีละหนึ่งนะครับเนี่ยแหละครับโหดมากโกงจริงโกงจริงจนโอ้โหไม่ไหวไม่น่าไหวจริงๆตียังไงก็ไม่เข้า ตียังไงไม่เข้าเลยครับเหลือแค่หลิวหลิงตัวนี้นะครับจนโอ้โหมา ลองสู่ลามาไม้ลดทีละหนึ่งโอ้โห แล้วก็ ปื้อไป damage ทั้งอ้อมลดไปนิดเดียวเองครับเกาะเขายังเหลืออีกเพียบเลยครับผมไม่ไหวนะ ตียังไงก็ไม่เข้าจริงๆตียังไงก็ไม่เข้าเนี่ยครับพลังของสุลต่านโอ้โหกว่าจะเกาะจะแค่เกือบหมดเท่านั้นเองแต่ว่าหลิวหลิงของเรายังยื้อไว้ไม่ว่าไหวนะโอ้โหนั่นแหละครับ damage ทางอ้อมเข้ามาต่อเลยครับ โอ้ ไม่น่าไหวไม่น่าไหวปึ๊บมาอยู่ มาทำ damage อยู่เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเขายังมีชุบยังมีอะไรอีกเยอะครับบอกเลยว่าไม่น่าเกิน turn หน้านะครับ เดี๋ยวเขาก็เตรียมตัวที่จะลงมือแล้วครับ โบ๊ะเข้ามาแล้วครับโหรีมาใหม่เนี่ยเกาะขึ้นมาเต็มเลยครับแล้วก็ตีมาแล้วครับปึ้งโอเคมาติดนี้รอบแรกแต่ว่าโดน damage ทางอ้อมอยู่แต่ว่ามาของเราสุราเมาไม้เข้ามาปึ้งยังถงหยวนยังถือว่าถ้าได้เกิดสักทีหนึ่งก็คงดีนั่นแหละครับ ได้ใช้เกิดขอเดี๋ยวไปเกิดของตัวซุนเกียนแทนนะครับต่อครับ ต่อมาเขาก็เหลือมาแล้วครับสวนกับเรากับมาตายไปเลยโหแรงมากสู้ไม่ไหวจริงๆแต่ว่าโหยังทำ damage ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่า โอเคอยู่นั่นแหละครับก็ แล้วก็แสดง ความคืบหน้าอะไรต่างๆให้ดูไปเรื่อยนะครับของตัว AD หลักนะครับก็หลีจื้อผมสำหรับผมก็เหมาะสำหรับตัว ทีมของผมมากแล้วล่ะและเดี๋ยวมีอะไรต่อเพื่อนๆก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแกแมวมือ GAMER นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่วู้ฮู้